นี่ก็มี เรื่องดีๆมาบอกสู่กันฟัง อ่ะอย่างนี้คือจะให้ดูคือเนี่ยกล่อง ที ยู สายไฟรถยนต์ทั้งคันจะเป็นอย่างนี้ แต่วันนี้ความหมายที่ผมมาบอกคือการ safety ป้องกันการโจรกรรมรถยนต์ ทำให้มัน เขาขโมยยากขึ้นหรือเอาไปไม่ได้เลย วิธีและลงทุนถูกที่สุด อย่างมุดไปติดตั้งการขโมยใช่ใช่ว่าจะอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเรา อย่างเงี้ย สิบห้าบาทสวิตช์ปิดเปิด อ่าถ้าเรารู้หลักการของรถยนต์จริงๆว่า รถมันดับเนี่ย หืม ช่างกว่าจะไล่หาเจอมันนานเหมือนกันนะว่าต้องเหตุผลอะไรมันดับดับเพราะอะไร จุดหลักๆที่รถสตาร์ทไม่ติดก็ ไฟ น้ำมัน หลักๆนะฮะ ถ้าเกิดเรา เอาตัวเนี้ย ไปตัดวงจรมัน ไม่ให้ผ่าน รถคันนั้นก็ต้องไม่ติด และไอ้ตัวเนี้ยเราก็ไปแอบเก็บที่เรารู้เฉพาะ เราหรือคนรอบข้างเรา ขโมยไม่มีขโมยหน้าไหนมานั่งรื้อสายไฟเช็ครถหาแล้วก็ว่าอะไรมันทำไมรถถึงไม่ติดมันก็จะเอาไปไม่ได้ คราวนี้เราเวลาเราจะติดเนี่ยเราจะเอาตรงไหนเหมาะสุด ส่วนมากการขโมยทั่วไปก็ติดการสตาร์ท แต่การสตาร์ทบอกตรงครับ หาไฟต่อขั้วแบตเตอรี่ขั้วบวกกี้ใดก็ติดแล้ว อืมคราวนี้มันก็มีหลายจุด อย่างเครื่องเบนซินอย่างเงี้ยเบนซินก็ จะมีไฟเข้าจานจ่ายใช่ไหมอันนั้นมันก็ง่ายไป ใครๆก็ต้องรู้ว่ารถดับตอนแรกเขาเช็คก่อนแหละจานจ่ายไฟมาไหมอ่ะไฟไม่มา ต่อไฟตรงเข้าจานจ่ายก็ติดแล้ว แล้วเกิดหัวฉีดล่ะ มันก็ยากขึ้นมาอีกนะครับ อย่างรถบางคันบางรุ่นเนี่ยแค่สายกาวไม่แตะลงพื้น ยังไม่ติดเลย อย่างรถพวกตระกูลดีเซลก็รุ่นใหม่ๆก็จะเป็นพวก เอส ซี วี คือสวิตช์จุดปั๊มมันก็ง่ายเกินไป ถ้าเกิดไปเอาจับตรงเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์จุดระเบิดข้อเหวี่ยงอย่างเงี้ยตัดตัดสัญญาณก็เอานี้มาพ่วงปิดเปิด ฮะ พอไฟไม่ผ่านปุ๊บมันก็ไปทำงานน้ำมันมา จุดระเบิดไม่ตรงก็จบ มันช่วยได้เยอะครับสิบห้าบาท เรารู้เฉพาะครอบครัวเราหรือเราคนเดียวอย่างเงี้ย ไปแอบจอดตลาดตรงนั้นอย่างน้อยเขาก็ถ้าเกิดเขาจะเอาก็ได้แค่ของในรถแต่ไม่สามารถเอารถเราไปทั้งคันได้ราคาเป็นแสนแสนเป็นล้านอย่างเงี้ย คุ้มกว่ากันไหม การขโมยติดมา ล็อกสามล็อกเพิ่งออกข่าวไปสามล็อกมาพวกเอาไปน่าจะเฉย แต่อย่างเงี้ยโอ้โหมันคงไม่เปิดฝาโปร่งไล่ดูหรอกเราก็หาสาย ไล่มา ให้ใกล้มือเราแอบแอบคือเขาจะแอบแอบไว้ แอบกระทั่งตัวเราเองหรือแอบเมียเงี้ย <laughs> ก็ไปไม่ได้แหละ นะสิบห้าบาท ติดสะพานไฟ ง่ายๆนะครับเนี่ยไฟรถยนต์เยอะแยะ มันมีไม่กี่เส้นแหละที่ว่าตัดตัดสัญญาณแล้วก็ เอาที่ดูยากๆหน่อย ถ้าพื้นฐานเนี่ยไดสตาร์ทเนี่ยตัดไดสตาร์ทเนี่ยมันมันเด็กๆเขาทำกันใครๆก็รู้ อ่าอย่างพุทธเราก็เล่นยากๆหน่อย อย่างระบบจ่ายแต่จ่ายจ่ายจ่ายเชื้อเพลิงจ่ายน้ำมันแล้วก็หาที่แบบมัน คือให้เขาสตาร์ทจนว่าเราตื่นอะ เพราะเขาต้องมาถึงก็ต้องสตาร์ทอยู่แล้ว ขโมยทุกคนนะครับ อืมเนี่ยหลักการง่าย เขาไม่มีขโมยหน้าไหนเป็นมัวไปนั่งเปิดฝาโปรงเช็คว่าเอ้ยมันเป็นเพราะอะไรไม่ติดนะฮะ สิบห้าบาท โอเคครับความรู้เบื้องต้นแต่ปลอดภัยกว่าเยอะ ขอบคุณครับที่ติดตาม